Atom 500 pinion 9 ฟัน กับแบต Zippy 3,000 มิลลิแอม 20C อันนี้จะ test hop นะครับว่าได้กี่นาที เอาจนแบตตัดเลย ประมาณตรงนั้นเลยพี่ อันนี้นั่งกินข้าวรอเลย10 กว่านาที เอานิ่งๆเลยพี่ เดี๋ยวคลิปนี้ได้รางวัล
ต่ำนิดนึงพี่
อ๋อวันนี้ลมนิ่งดี
เนียนครับเนียน นี่เนียน
เมื่อวานฝนตกนะพอหลังจากฝนตกทุกครั้งลมมันจะนิ่ง
ครับ
นะ เมื่อวานนี้ฝนตกนะ
ต่ำนิดนึงครับ ออกจากจอไปแล้วครับ โอเคแล้วครับโอเคแล้วโอเคโอเคประมาณนี้ครับ พอนานแล้วเริ่มจะเมื่อยนิ้ว เริ่มเมื่อยนิ้ว
ร้อนไหมพี่เดี๋ยวเอาพัดลมเปิดให้ นั่นแหละกำลังดีนิ่งอย่างนี้แหละ เอาถ้วยไปเลย
โอ้ล้มอ่ะล้มหม้อไปเลย
เราก็ลดคันเร่งลงมาหน่อย เราเลี้ยงให้อยู่อ่านอาการฮอเห็นฮอมันขึ้นรถขึ้นรถอะไรเงี้ย เดี๋ยวได้เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ได้
ดูมันเพาะอยู่
น่าจะประมาณ5 นาทีฮอปไปเลย แต่ประมาณ3 นาทีแรกสูงไปเลยประมาณเลยนาทีที่4ใช้เล่นต่ำๆเผื่อแบบแบตมันหมดมันจะได้เดินลงมา มาขวาหน่อยพี่ นั่นแหละแนวนี้ครับผม เอานิ่งเลย 6,000 บาทตัวละกว่า สวยงามนิ่งกริบเลยอย่างนี้ นี่กล้องเราตั้งเฉยๆนะครับผมไม่มีใครจับจะได้ดูว่านิ่งขนาดไหนนะ อาจารย์ต๋องขอคะแนนพิศวาสด้วยครับอาจารย์ต๋อง
F3C สบายเลย
ผมเห็นเขาแข่ง S3C แล้วพี่สุชาติ
อ่า
โอ้โหแบบ เหมือนแค่เอาฮอไปวางตั้งอยู่ตรงนั้นอะนิ่งๆไม่มีอย่างนี้แล้วหมุนขึ้นอย่างเงี้ยว
อะไร นี่ อืมื
บเฮ้ยแล้วหุ่นยนต์อะ
โอ้โห
ชึบ
เป๊ะเลยพรุ่งนี้
ชึบเป๊ะเลย อย่างเงี้ย
คุณชิดเล่น F3C ดีกว่า
อย่างนี้จะ test แบตไงว่าก้อนนี้มันได้กี่นาทีจนตัด
อืม
ตอนแรก test ไป11นาทีแบตเหลือ 3.68 อันนี้จะเอาให้แบบ
โอ้
speed ตัดดูเลยนี่ ว่าจะได้ถึงเท่าไหร่
โอ้ต้องเล่น ลมนิ่งๆอย่างนี้นะแค่อยู่เฉยๆก็มันแล้วไม่ต้องเดินทางนะ นะ เพราะเอาลมแรงๆแล้วมันรวนนะโอ้โห
ไปข้างหน้าหน่อยก็ได้พี่ข้างหน้านิดนึง
ไม่ได้เอามาเหรอครับพี่
โอ้ผมไม่ได้มานึกว่าคุณเล่นแป๊บเดียวแล้วเลิกแล้วผมก็แวะมาดู
ไปข้างหน้าหน่อยนึงพี่ข้างหน้าหมายถึงว่าฮอ นั่นแหละ ไปอีกนิดนึง โอ้สั่งได้ฮอรุ่นไหนเนี่ย
เนี่ยผมมีปัญหาเรื่องลม
อ๋อ
โอ้พอลมมาเนี่ยผมจะยังไม่อยู่เลยผมยังไม่กล้าเล่นที่สนามเนี่ย
อ๋อ autopilot นี่เอง
อ่า
เมื่อยนะเนี่ยเมื่อยขาไม่เมื่อยอะไร
ไอ้เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้อยู่ไหน
เฮ้ยไอชิดเมื่อยแล้วว่าชิดเมื่อยแล้ว
เฮ้ยวันหลังเอาเก้าอี้มาด้วย เก้าอี้สนามอ่ะเก้าอี้สนาม
ผมไม่ไหวมาสู้เวลาผมว่านานแล้วเกินเว้ย นี่ได้แล้วเกือบ10 นาทีแล้วเนี่ย ได้
จริงแล้วพี่ชิดบินต้องใส่ความเงียบอันนี้เรามีมารผจญกอกหูอยู่หลายอย่าง
<laughs>
สังเกตแล้วเวลาเราเงียบๆปุ๊บนิ่งกึ๊บพอใส่คำพูดปุ๊บ
แปลกแปลก
ทดสอบทดสอบ
ใช้สมาธิ
รอนานเลยนี้ขอแมทนานนิดนึง แมทผมมาแป๊บเดียว3 นาที 4 นาทีหมดแล้ว ลงมาอีกนิดนึงพี่ ไม่ใช่เสียงเฟืองครับเสียงนกร้องหรือเปล่าขวาหน่อยขวาหน่อย นั่นแหละครับโอ้ยสวยเลย เดี๋ยวเราต้องเขาคือเทพ hovering
โอ้นี่คุณใส่รถข้างหลังรถมาเหรอ
อันนี้ครับ
อ๋อข้างบน
อันนี้ของที่นี่
อ๋อเรามียอดอย่างเดียวนะ
ครับมียอดอย่างเดียวแล้วผมก็เอาขาตั้งมาแต่ขาตั้งมัน
โอ้
ใช้ตัวนี้ดีกว่าแน่นอนเลยหนัก
หรอ
แต่ชักอ่อนละ
26 นาทีเองยัง แต่ชาร์จมาเต็มอยู่แล้วในก้อนนี้ใช่ไหมพี่
เต็ม
ไม่เต็มนี่งอนเลยนะเนี่ย ก้อนแรกนี่ล่อไป11 นาที
โอ้ตอนที่ผม เล่นแล้วตกอะ ต่ำกว่านี้นะพอลมมาเนี่ยมันขึ้นไปสูงเลยอะ
โอ้เหรอครับพอลมพัดนี่ขึ้นสูงเลยเหรอบังคับไม่อยู่เลยเหรอ
โอ้ขึ้นสูงมากเลยโอ้โห มันเข้าไม่อยู่
โดนลมหอบ
ขวาหน่อยพี่
ผมเลยเข็ดเลยไม่กล้าเล่นเลย
<laughs> โดนลมหอบ
มันหอบขึ้นไปสูง
นะประมาณนั้น
โอเคเลยเนียนเนียน คนถ่ายคลิปฉลาดไปหน่อยวะเนี่ยผมว่า
อะไรนะ
ฉลาดไปหน่อยหรือเปล่า
อะไรนะพี่
ไม่ต้องมาถือ <laughs> วางไว้เฉยให้คนขยับตาม
คันเร่งรอบได้แล้วปล่อยสติ๊กซ้ายเล่นเลยดีกว่า
<laughs> กล้อง
ไม่ต้องห่วงจาระบีผมเอามาแล้ว
<laughs> ไอ้พวกนี้ต้องหยอดน้ำมันบ่อยๆป่ะ
ประมาณแรกๆประมาณ
น่าจะนะ
3-4 ครั้งก็จะหายไปหมดเลยเสีย
จริงๆแล้วหยอดทุกไฟก็ดีว่าน้ำมันเลย
ก็ไม่หยอดอาจจะระบีเข้าตรงลูกรอบนั่นแหละพี่
อืม
อ๋อจะมาดีอ่ะ
คือ P'ChiD ลำนี้บินไม่ค่อยบ่อย เพิ่งอาจจะระบีไปแค่รอบเดียวนะพี่ใช่ไหมลูกรอบ อย่าชวนคุยเลยเดี๋ยวป่วย
แกว่ง
ลม
แกว่งแกว่ง
ลมหอบ
ง่ายนิดเดียวเลยอย่าเอาคลิปน้ำนะเปิด idle hop อ่ะนิ่งแน่เอาดิ แต่อย่าสะกิดนิ้ว <laughs> พุ่งปื้ด
คุณเคยไหม เวลาเล่นๆเนี่ยผีเสื้อมันชอบบินใส่โรเตอร์
ประจำ
ใช่ไหม
ที่เนี่ย
มันเจออะไรมันหมุนๆนี่มันบินเข้าไปเลยนะ
มัน ไม่บินมันโดนดูด
เออ
มันโดนลมดูดเลยบลุ๊บโห
มันโดนดูดเข้าไปเลยปุ๊บ ดิ้นปั๊บปั๊บ